ที่นี่ขายทุกอย่างเท่าที่คนจะนึกออก <laughs> แล้วก็ ต้องระวังเรื่องโทรศัพท์อะไรที่มันดูมีค่าต้องระวังให้มากเพราะว่า ขโมยก็เยอะอยู่ค่ะ ชอบมากเลยอ่ะ เราไม่ได้จ่ายตังค์เพื่อที่จะขึ้นมานะคะ เขาก็ถามว่าเรามีตั๋วไหม เราก็บอกว่าอุ๊ยขอโทษเราไม่รู้ เหมือนกับประท้วงอะไรกันก็ไม่รู้ด้วยจ้ะ เรากำลังจะออกเดินทางไปที่
กีโต
คีโต พอเข้ามาโซนเมืองใหญ่นี่รู้เลยรถลาคึกคักมาก กีโตเอกวาดอร์ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่คีโตค่ะ เอกวาดอร์ ที่นี่สวยมากเลยค่ะ เป็น History of Center นะคะ ก็คือเหมือนกับ ถนนประวัติศาสตร์อะไรประมาณนี้แล้วคือสถาปัตยกรรมแบบ โรมันคาทอลิกมากๆเลยนะคะ สวยมาก แล้ววันนี้วันเสาร์ด้วยคนเยอะสุดๆไปเลยค่ะ ที่นี่ขายทุกอย่างเท่าที่คนจะนึกออก <laughs> แล้วก็ ต้องระวังเรื่องโทรศัพท์เรื่องอุปกรณ์ต่างๆ อะไรที่มันดูมีค่าต้องระวังให้มากเพราะว่า ขโมยก็เยอะอยู่ค่ะ เหมือนตลาดโรงเกลือบ้านเราเลยค่ะ
Así recordamos la cena pascual. Lo importante es amar, es amar, es amar. Lo importante es amar, es amar de verdad.
Muerte y error desterrados, miseria y demonio huidos, leprosos y enfermos sanos.
เดี๋ยววันนี้เราจะเข้ากันไปดูข้างในนู้นนะคะ ตรงนู้นเนี่ยเป็น museum ค่ะทุกคน เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันค่ะ เรากำลังจะซื้อตั๋วเข้าไปใน museum กันนะคะ ตกแล้วคนละ2 ดอลลาร์จ้า ไปกัน ว้าว This one ใหญ่โตอลังการมากค่ะทรายอ่ะค่อนข้างที่จะประทับใจกับพวก รูปวาดในโบสถ์หรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วไม่ใช่แบบเล็กๆด้วยนะ ใหญ่ยักษ์อลังการมาก ชอบโบสถ์ศาสนาคริสต์ก็เพราะแบบนี้แหละค่ะ คือ ศิลปะของเขาสวยมากจริงๆทุกคน อันเนี้ยเนี่ยน่าจะเป็นรูปแต่ดั้งเดิมนะคะ แต่ว่า ไม่แน่ใจอาจจะมีการเสียหายและหลงเหลืออยู่แค่นี้นะ เออเสียดายอ่ะ ดูความใหญ่โตของภาพทุกคน ประมาณ2ช่วงคนได้อ่ะ เออ ใหญ่มากจริง โอ้ย ถ้าทรายได้ไปยุโรปและไปสเปนนะ คงจะร้องไห้อะทุกคนชอบมากเลยอะ ทำไมไม่รู้คือตัวเองอะนับถือศาสนาพุทธนะทุกคนแต่ว่าทรายอะชอบศิลปะแบบนี้มากเลยอะ และคือยิ่งเป็นโบสถ์โกธิกที่มีแบบผนังโมเสสสวยๆอะโอ้ยชอบมาก ทุกคนดูห้องนี้ค่ะ ความไม้ความแกะสลัก รูปปั้นโอ้ยขลังมาก ยังไม่พอค่ะทุกคนยังมีอีกห้องหนึ่งห้องนี้เลย ห้องนี้คือขลังเหมือนกันค่ะทุกคนดู โอ้ยแล้วทาสีทองทองด้วยอ่ะ เออสวยอ่ะ นี่แล้วจะให้ดูอีกอย่างค่ะ หลังคา ฝ้าเพดานเป็นไม้จ้า ห้องนี้น่าสนใจทุกคนเข้าไปดูกัน อันนี้เป็นห้องที่จะมีเครื่องแต่งตัวของ ไม่ได้เรียกว่าโป๊ปน่าจะเป็นหลวงพ่อของที่นี่นะคะ สวยงามมากทุกคนปักดิ้นทองงานละเอียดมากค่ะ เวลามีแบบผ้ากำมะหยี่ตรงนู้นด้วยอ่ะ วิสวย ตรงนู้นก็จะมีอีกห้องนึงค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นห้องอะไรน่าจะเป็น ห้องประชุมอุ้ย รูปวาดทุกคน น่าจะเป็นรูปวาดของ หลวงพ่อแต่ละสมัยนะคะ อุ้ยมีเป็น10เลยอ่ะ เออ เป็นห้องประวัติศาสตร์เนาะ เออ สีม่วงแล้วก็เริ่มมาเป็นสีเทาแล้วก็กลับเป็นสีม่วง <laughs> ไม่อยากจะขำองค์นี้เลยอะบาปไหมอะสองนิ้วแข็งขันนะคะ มันคือความขลังของการมีห้องสมุดแบบนี้ค่ะ อุ้ย I want to have the library like this in my house พี่ <laughs> ขำเลย อันนี้เป็นห้องโบราณเมื่อกี้เห็นคนวิ่งเข้าไปนะคะ คนจริงๆค่ะไม่ใช่นั่น ดู โอ้ยดูความแคบนี้ มันเป็นบันไดวนค่ะ แล้วก็เล็กมากๆ ไม่รู้ว่าขึ้นไปไหน เราตามเข้ามานะเนี่ย ไปต่อหรือพอแค่นี้ดีคะ เอายังไงดี I don't know. มันคืออะไรกันแน่ เราตามเข้ามา แคบมาก โอ้ยแคบมาก โอ้ยตายแล้ว
Personas revoltadas, <laughs> protestando.
โอ้ยมาถึงข้างบนเลยค่ะ ว้าว เราไม่ได้จ่ายตังค์เพื่อที่จะขึ้นมานะคะ แต่ว่า เขาก็ถามว่าเรามีตั๋วไหม เราก็บอกว่า อุ๊ย ขอโทษ เราไม่รู้ แต่ว่า เราก็ได้ขึ้นมาดูฟรีๆนะ เอาเป็นว่าตอนนี้เดินลงแล้วค่ะ เดินกลับกันแล้วค่ะ แวบนึงก็ยังดี ไม่งั้นต้องจ่ายเพิ่มคนละ$2นะ เออ นั่นแหละ เดี๋ยวปิดประตูให้เขาหน่อย จะได้ไม่มีใครตามมาอีก ตอนนี้เราอยู่กันที่จัตุรัสนะคะ วันนี้มีเหมือนกับประท้วงอะไรกันก็ไม่รู้ด้วยจ้ะ อยู่ตรงนู้น ตำรวจเฝ้าระวังเต็มเลยนะคะ น่าจะเป็นเด็กๆมหาลัยนะคะ มาทำการประท้วงอะไรสักอย่างทรายก็ไม่รู้หัวข้อเขานะ คนเยอะมากเลยค่ะ และดูอันนี้ทุกคน สวย โอ้ยฉันชอบที่นี่ ข้างในเนี้ยน่าจะเป็นเหมือนกับทองทองครีมครีม แต่ว่าเราไม่สามารถเข้าไปทุกที่ได้นะคะ เพราะว่าเขาเก็บตังค์คือแบบทีละ2ดอลลาร์2ดอลลาร์2ดอลลาร์10ที่ก็10ดอลลาร์นะทุกคน
เที่ยวกีโตยังไม่จบคลิปหน้าเราจะพากันไปดูรูปปั้นอลูมิเนียมที่สูงที่สุดในโลกเอลปาเนซิโย อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ